โอ้ มาจ้า มื้อนี้มาจับปลานำกันเด้อจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้ดูดบ่อจ้า ดูดบ่อปลาในบ้านจ้าทุกคน นี่ค่ะ จับมาส่วนหนึ่งแล้วเด้อค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ ตัวเล็กตัวใหญ่ คือหลายคักนะคะ
โอ้ นี่ เจ็บ
นี่เขาบาดเจ็บ
ปวดขาเมื่อกี้
โดดเมื่อกี้เหรอ เนี่ยค่ะ อันนี้คือจับมาส่วนหนึ่งจ้า นี่จับมาส่วนหนึ่ง โอ้ เดี๋ยวเขากระโดดใส่พี่นะพี่จู ตัวใหญ่มาก โอ้ โอ้ ตายแล้ว นี่เราก็จะมี อุ้ย พอแล้ว น้ำไม่ต้องเทออกหรอกพี่ซู อันนี้คือนี่ อันนี้จับไม้ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้เบิ่งในบ่อเด้อจ้า เอาปิดเลยค่ะลูก เดี๋ยวมันจะกระโดดหนีเนาะ มันจะกระโดดหนี อันนี้เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งในบ่อ ทางนี้เละไหมอะ เละเปล่าอะ อันนี้บ่อปลาในบ้านจ้ะทุกคนจ้า เพราะว่าฝนเพิ่นตกหลาย น้ำมันเริ่มไอ้นี่แล้ว ก็เลยต้องถ่าย ต้องได้ดูดออกจ้ะ นี่ น้ำ ดู เดี๋ยว ดูคนช้อน ดูคนตัก ดูคนตัก ดูคนตักปลาอะ ไม่ได้ เนี่ย มาทางนี้นี่ นู่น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  อันนั้นก็ตัวใหญ่นิดนึงนะ เห็นไหม นั่นนั่นนั่นน่ะ เธอคว่ำเอา <laughs> ตัวเล็กตัวน้อยเยอะมาก นี่นี่ ตัวกำลังไอ้นี่เนี่ย
ตัวนี้ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ เออ เนี่ยต้องตักเอาไปปล่อยอะ ยังปล่อยบ่อใหญ่อะ อันเนี้ย พี่ซู มันไอ้นี่ มันตันน่ะ โอ้ โอ้ ตายแล้ว ได้ไหมคะ มันต้องได้เอาออกเบิดนะ ไม่เอาออกหมดบ่ได้เด้นี่ โอ้ มาแล้วหนึ่งตัวจ้า มาแล้วจ้าหนึ่งตัว โอ้ ตัวสวยๆเลย พี่จับไม่ได้นะ เดี๋ยวมันกัดพี่ เต็มรองเท้า น้ำเข้าเต็มรองเท้าแล้ว นี่นี่ มันต้องได้เอาน้ำแห้งจริงๆเนอะ อันนี้มันต้องได้เดินตัก ไม่งั้นมันตายหมดแดด พอแดดออกมันร้อนตายนะเนี่ยเนือง เอาวิธีตัก วิธีจับปลา เออ <laughs> ฉันหัวเราะก่อน โอ้ ฉันหัวเราะก่อน มันเยอะ แต่ว่ามันจับมันไม่ทันน่ะ เนี่ยมันวิ่งสวนสนามไปหมดเลยอ่ะ ได้ไหม ได้ป่ะ
ไปแล้ว
เอาแล้วตัวเมื่อกี้เธอโยนไปไหนอ่ะ
เอาขึ้นข้างบนนะ
อ๋อขึ้นไปใส่ถังแล้วใช่ไหม เนี่ยดูดูกรวกกรวก นี่วิธีจับปลานะคะนี่ <laughs> เราไม่ได้เอาสวิงแบบไอ้นี่นะเราเอาสวิงครอบเอา
โชว์ เดี๋ยวปิดนะ
<laughs> ได้ปะ โอ้ยนี่มันวิ่งมาเนี่ยตัวใหญ่ตรงเสาเลยนี่เนี่ยนั่นแหละมันอยู่ตรงเสานะเนื้อง
โอ้
น่ะตัวใหญ่เห็นไหม ตรงเสาเลย
พี่โซ่ มาแล้ว
เนี่ยน้ำมันเริ่มลดมันก็โผล่แต่ว่ามันจะร้อนมันต้องได้จับให้หมดนะเนี่ย
ไม่ได้
วิธีตักปลา วิธีตักปลาเด้อจ้าทุกคนจ๋าเบิ่งจ้า <laughs> ได้ไหม ไม่ได้นี่ ทางนี้เนี่ยตัวใหญ่เนืองนี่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  เอาดูครอบ
ทำไปทำมาก็นี่มันขาดนะพี่
สวิงขาดใช่ไหม
ใช่
<laughs> เนี่ยไอตัวเนี้ยหลังโผล่ตัวใหญ่
ได้สองตัว
กี่ตัวคะ
โอ้
อ้าว
เอาละ
อ้าวนี่คนชอน หน้าที่ชอน พี่ว่ามันออกแล้วเธอ
ตัวเล็ก
ไหนไหน ม่วนไปเลยเราสนุกไปเลยนะเนี่ย
แบบนี้เราก็โยกไม่หรอก
<laughs> แต่หัวเราะเอาหัวเราะเข้าไป อุ้ยนี่เธอนี่อันเนี้ยหลังใหญ่โอ้ดูผลงานตัวใหญ่จ้า ตัวใหญ่
หาปลาพี่ป่ะ ฮะ ลูกมา ลูก
เธอนี่หัวมันปลุปลาแหลมอยู่นี่นี่ ได้ไหม เดี๋ยวนะ
โอ้นี่ไปอยู่
โอ้ จ้ะ เนี่ยค่ะนี่เธอดูนี่ด้านนี้เนืองนี่เธอเห็นไหมฟองอากาศเต็มเลยแล้วหัวมันใหญ่มากเลยเธอเห็นไหมนี่นี่ เนี่ยค่ะนี่นี่นี่โอ้โอ้เริ่มวิ่งแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม้อ่ะ
<laughs> บันเทิงแหละเรา บันเทิงแหละ
อันนี้จับก็ได้มั้ง
โอ้ โอ้ เนี่ยหลังเขาลอยขึ้นนี่ เนี่ย เอา โอ้ มันจะจับได้ยังไง นิ้วเธอลงไม่ได้ เธอเอาสวิงลากไม่ได้เหรอ
มันดินเป็นปูนนะพี่
อ๋อ มันเป็นปูน มันไม่ใช่ดิน แล้วเราจะจับออกยังไงอะปลาไม่ให้มันตายอะ นี่ ลูกมันกำลังแบบไอ้นี่
นี่เยอะ
ใช่ เขาให้เราทำงานหรือว่าเขาให้เรามาจับปลาเนี่ย ได้ <laughs> โอ้ย ฉันละเงิดหลาย มาเด้อ มาเด้อจ้าทุกคน โอ้ ต้องให้น้ำมันแห้งกว่านี้อีกนิดนึงเนาะ น้ำแห้งกว่านี้ก่อน
เรียกเจ๊มวยมาถ่ายคลิปด้วยนะพี่ปู
จ้าทุกคน มาดูได้ ดู ได้ไหมคะ ไม่ได้ เขาวิ่งออกนอกสวิง สวิงมันทะลุนะ ไม่ได้ แต่ทุกคนจ๋า คลิปนี้กะ อุ๊ย โอ้ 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 ขอจบคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้แหละค่ะทุกคนจ๋า กำลังสิย่างออกแล้วจ้ะ อันนี้คือสวนในบ้านนะคะ คือบ่อปลาอยู่ข้างบ้านนะคะ อันนี้คือสวนในบ้านที่ว่ายังบ่ทันได้ปลูกหยังนะจ๊ะทุกคน นี่เด้อจ้ะ ไอ้ผลงานที่ได้คือเซตที่สองแล้วจ้ะ นี่เซตแรกคือเอาไปแล้ว ตรงนี้มีสามตัวด้วยค่ะ แล้วก็นี่ที่เอาที่คลุมไว้นะคะ ที่จับขึ้นมาก่อนหน้านี้ที่คลุมเพิ่นไว้ นี่ค่ะ จะเห็นปลาไหมเนาะ นี่เลยจ้า ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ